สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแล้วแต่จ๋า Channel นะคะ ขณะนี้เป็นเวลาตี 5นะคะ เป็น EP ที่2นะคะ ต่อจากเมื่อวานนะคะ ก็ ทุกวันจะต้องทำอย่างนี้นะคะ รูทีนของจ๋านะคะ ตื่นมาจะต้องดื่มกาแฟก่อน อันนี้นะคะเป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ กาแฟดำใส่น้ำมันมะพร้าวนะคะ ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าเราจะไปออกกำลังกายเนาะเราอยากให้มีพลังงานก็เลยใส่น้ำมันมะพร้าวไปนะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มีขิง ใส่ด้วยเพื่อไม่ให้ท้องอืดเนาะ เพราะว่าดื่มกาแฟทีไรก็จะท้องอืดตลอดเลยเดี๋ยวดื่มอันนี้เสร็จแล้วก็จะไปทำศาสนกิจทางศาสนานะคะ เสร็จแล้วก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้า ไปสวนสาธารณะนะคะ เพื่อไปเดิน เพราะว่าตอนนี้น้ำหนักขึ้นมากค่ะ ทะลุเป้ามา52นะคะ ก็ ยังไงก็ไม่ทราบเป็นไปได้เนาะ ค่ะ ก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะ
ทุกคนคะสรุปมาสวนเฉลิมพระเกียรติ6พระราม3นะคะ แต่ว่าที่นี่ ที่จอดรถไม่ดีเหมือนสวนลุมเลยอะดูดิไม่มีที่จอดอะต้องรอให้คนออกไปอะ สวนใหญ่โตแต่ว่าเขาน่าจะทำที่รองรับสำหรับรถจอดรถยนต์น่ะ คือเราต้องอยู่ในรถรอแบบเนี้ย รอให้คนที่เขามาวิ่งก่อนแล้วก็ออกไปแล้วเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อ่ะ ตายแล้ว ดูดิมันแย่งกันจอดรถอ่ะสรุปดีไม่ดีเนี่ยแล้วข้างในก็เมื่อไหร่จะได้เข้าก็ไม่รู้ มีเฮียมาจับ ออกแล้วจ้า เป็นครั้งแรกนะคะกับสวนนี้นะคะลองดูค่ะ เห็นเขาบอกว่าบรรยากาศ ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาน่าจะดี มันจะกลับรถได้ไหมตรงนี้ ดูลำบากนะคะชีวิต มาแล้วได้แล้ว เอา นี่ก็จะออก ยังไง โอเคโอเค ยาวไปยาวไปไหนอะ แต่ก็มีคนออกอยู่เรื่อยๆนะโชคดีอะ โอเคโอเค นี่ก็โอ้โหเฮียรีบออกอย่าเพิ่งเฮีย เฮียก็รีบออกเฮียทั้งหลายจะชนไหม ตายแล้ว ไม่จ้ะ มันแบบว่ากะไม่ถูกเลยอ่ะ มันไม่ใช่เหมือนลานจอดรถอ่ะมันแบบ ขอบคุณค่ะ ไปค่ะ กว่าจะได้มาวิ่งนะคะลำบากลำบนนะเนี่ยจิมก็ไม่เปิดสักที เข้ามาแล้วนะคะผ่านจุดคัดกรองก่อนเนาะที่ไหนก็ต้องเข้มงวด 35.8 นะคะ โอเค เราก็มาเซอร์เวย์กันนะคะ ไปค่ะ ครั้งแรกนะคะกับสวนเฉลิมพระเกียรติพระราม6นะคะเอ้ยไม่ใช่พระราม6ใต้สะพานแขวนนะคะพระราม3สวนเฉลิมพระเกียรติ6ดูดีว่ามันจะใหญ่เหมือนสวนลุมปะ แต่เราว่าสวนลุมใหญ่ก่อนนะ เฮ้ยคนมาสั่งนะไม่เอามือมาสั่งมา ห้องน้ำไหมคะ ยังไม่ได้ค่ะ อ๋อมีคนที่อีก โอ้ก็แต่การก็ไม่ได้แค่ค่ะเป็นคนที่ไปนะ แค่ที่เลย